เมื่อหลงผิด คิดแก้ไข ให้ถูกต้อง ตามครรลองของคนดี มีเหตุผล หลงทำชั่ว ตัวทำผิด จิตร้อนรน เพราะหลงกล คำคนชั่ว เผลอตัวใจ เมื่อคิดได้ ใจหม่นหมอง ต้องร้อนรุ่ม เหมือนไฟสุม กลุ้มในอก นรกหมาย เหมือนชีวิต ติดนรก ภายในใจ ดังมีไฟ สุมในอก นรกกิน สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการนิทานธรรมกรรมลิขิตกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกจะมาเล่าเรื่องที่เขียนจากประสบการณ์จริง โดยท่านอาจารย์ท.เลียงพิบูลย์ ในหนังสือกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเตือนสติให้กับทุกท่าน ไม่หลงทำบาปสร้างกรรมชั่วให้เกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิต ทั้งในชาติปัจจุบัน และอนาคตชาติ สำหรับเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า นรกในใจ ขอเชิญรับฟังกันได้ณ บัดนี้ เพื่อนที่นั่งอยู่ในหลังรถก็ได้เล่าเรื่อง นรกในใจ เป็นคนที่สาม เป็นเรื่องชีวิตของตนเอง อย่างมีคติ น่าฟังน่าคิดมาก หากนำมาพิจารณาก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ดังที่เพื่อนเล่าต่อไปว่า เรื่องที่ผมจะเล่านี้ หากเป็นสมัยก่อน ผมจะไม่ยอมเล่าให้ใครฟังเป็นอันขาด เพราะเมื่อเล่าแล้วจะนำความเสื่อมเสียมาสู่ตัวเอง เพราะเหตุที่ผมประพฤติตัวไม่ดีมาก่อน ได้เห็นผิดเป็นชอบ ที่เคยหลงไหลสุรานารี ภาชีกีฬาบัตร แต่บัดนี้อายุผมมากเกินกว่าที่จะคิดเช่นนั้น และผมก็สามารถกลับตัวกลับจิตใจ จากความรู้สึกผิดปกติ มาสู่ความปกติ กลับความชั่วมาสู่ความดี สิ่งที่ผิดพลาดเป็นบทเรียนอันสูงค่า มานึกดูว่าความผิดพลาดของผม อาจเป็นประโยชน์สำหรับคนรุ่นหลัง และเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะพิจารณาเรื่องของผม ไว้เป็นบทเรียน เพื่อที่จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกสังคมต่อไป ผมจึงตัดสินใจเล่า แม้เมื่อเล่าแล้วก็เหมือนกับประจานความชั่วของตัวเอง แต่ก็ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องส่วนตัว จึงตัดสินใจอยากจะทำประโยชน์ส่วนรวม ดังเรื่องต่อไปนี้ เมื่อครั้งผมอายุอยู่ในวัยเบญจเพส คุณพ่อของผมท่านก็ได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว แต่ผมได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ในกิจการเกี่ยวกับการเงินในสำนักงาน ซึ่งบิดาของผมเคยทำมาก่อน มีรายได้งามพอใช้สำหรับคนหนุ่มอย่างผม เหตุที่ผมได้รับความไว้วางใจในหน้าที่รักษาเงิน ก็เนื่องด้วยคุณพ่อของผม ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงดี เป็นที่ยกย่อง ว่าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตใจเป็นธรรม มักน้อย ชีวิตการงานของท่านขาวสะอาด ไม่มีประวัติด่างพร้อย เป็นประวัติที่บริสุทธิ์งดงาม เป็นที่รู้กันในวงงานว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อท่านถึงแก่กรรมลงก็ย่อมมีผู้เสียดายท่านมาก เจ้านายชั้นผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงร่วมงานของท่าน แสดงความเสียใจอาลัยอย่างสุดซึ้ง มายังครอบครัวของเรา ต่อจากนั้นผมก็ได้รับความไว้วางใจในกิจการงานแทน คงคิดว่าลูกไม้ย่อมจะหล่นไม่ไกลต้น ความเข้าใจว่าเมื่อพ่อเป็นผู้มีคุณงามความดีมากมาย บุตรก็คงเจริญรอยตามบิดาเหมือนกรรมพันธุ์ พ่อทำความดีบารมีก็แผ่มาถึงลูก เพราะนึกว่าลูกก็คงดีเหมือนพ่อ ผมจึงได้รับการยกย่องเพราะเป็นลูกของคุณพ่อ อย่างน้อยก็เพื่อเห็นแก่ความดีของคนที่ตายไปแล้ว จึงชุบเลี้ยงลูกต่อไป ผมได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้รับความไว้วางใจในกิจการเงิน ผมก็ได้พยายามทำงานให้ดีที่สุด สมกับความไว้วางใจ และมีความขยันในการงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ เพื่อรักษาชื่อเสียงของคุณพ่อ กิจการในหน้าที่ของผม ได้ดำเนินมาเป็นปกติ และผมเป็นคนมีเพื่อนฝูงมาก ย่อมจะมีทั้งดีและชั่วเป็นธรรมดา เพื่อนดีก็แนะนำไปสู่ทางดี พวกชั่วก็แนะนำไปทางชั่ว แต่ทางชั่วนั้นรู้สึกจะมีอำนาจจูงใจมากกว่า เพราะเป็นทางอบายมุข ทำให้คนลุ่มหลงสนุกเพลิดเพลินงมงายง่าย กว่าจะรู้ว่าทางชั่วก็สายจนกลับตัวแทบไม่ทัน ผมก็เช่นเดียวกัน วัยหนุ่มย่อมเห็นสุรานารี ภาชีกีฬาบัตร มีความสนุกสนาน แต่เป็นทางนำผู้ที่หลงไหลให้ล่มจมชิบหายมากมายมาแล้ว แต่ก็ยังมีผู้หลงไหลเหมือนตัวตายตัวแทน ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่จบสิ้น เพราะยังมีผู้หลงไหลอยู่ตลอดเวลาทุกยุคทุกสมัย ผมเองก็เข้าไปสู่ข่ายแห่งความชั่ว เพราะหลงไหลในความสนุกสนาน เวลานั้นผมได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ให้ควบคุมการเงิน ซึ่งเงินอยู่ในความรับผิดชอบของผมมากมายที่สุด วันหนึ่ง ผมได้หยิบยืมนำเงินในความรับผิดชอบจำนวนหนึ่ง โดยไม่มีใครรู้ ไปเสียการพนันม้าแข่งที่สนามม้า ซึ่งเพื่อนแนะนำว่าม้าเที่ยวนี้ต้องมาแน่ จำนำมุ้งเล่นได้เลย รับรองไม่นอนตากยุงแน่ ผมเลยเกิดศรัทธาพลอยเชื่อและแน่ใจเห็นดีไปด้วย จึงถืออำนาจหยิบยืมเงินในความรับผิดชอบไปเสียการพนัน เพราะแน่ใจตามเพื่อนที่สนับสนุนว่าต้องชนะ วันนั้นเป็นวันเสาร์ คิดว่าวันจันทร์เราก็คงจะได้นำเงินจำนวนนี้มาคืน พร้อมทั้งได้กำไรเป็นของเรา มัวคิดแต่ทางดีทางได้ ไม่เคยคิดในทางชั่วและทางเสีย การพนันย่อมเป็นทางนำไปสู่ความเสื่อมเสีย ทั้งชื่อเสียงและทรัพย์สิน บางคนในชีวิตหาเงินได้มากมาย แต่ก็ต้องนำไปบำรุงสนามม้าหมด ทางบ้านก็จะต้องอดออมการกินการอยู่ ที่ใครเขาว่ากันว่าการแข่งม้าพนันเป็นกีฬาของพระราชา แล้วก็เป็นความจริง เพราะกีฬาชนิดนี้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของพวกผู้ดีมั่งมี เป็นเศรษฐีมีเงินเหลือใช้ ไม่มีความเดือดร้อนอะไร แม้จะได้เสียก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรกับครอบครัว มันไม่คู่ควรกับฐานะอย่างเรา จะเข้าไปเล่นพนันขันต่อ จำนวนเงินที่อยู่ในความรับผิดชอบของผม ก็ถูกสนามม้ารวบเอาไปหมดกระเป๋า ผมใจหายหมด เหมือนหัวใจจะหยุดเต้น เพิ่งจะนึกได้ว่า คราวนี้ผมจะหาเงินจำนวนนี้มาจากไหน เพื่อชดใช้เงินที่ขาดบัญชี เรามุ่งหวังจะได้เกินไป ไม่ได้คิดว่าเมื่อเสียแล้วจะทำอย่างไร ผมยืนงงและเหงื่อแตก คล้ายจะช็อก เมื่อรู้ว่าม้าที่เก่งว่าจะมากลับไม่ยอมเข้า กลับวิ่งเข้าลำดับที่สี่ ในใจก็ปั่นป่วนพิลึกบอกไม่ถูก เพราะเกิดความหวาดกลัวขึ้นมา นึกแล้วตัวเย็นชาเหงื่อไหล นึกว่าหากมีผู้รู้ว่าเงินขาด จะตรวจบัญชีแล้วเราจะทำอย่างไร ผมกำลังยืนงงใจเต้นตึกตักอยู่ เพื่อนเจ้าตำราม้าแข่ง เข้ามาตบบ่าแล้วพูดว่า เสียใจเพื่อน ม้ามันขายเราเสียแล้ว พูดพลางแสดงความเสียใจ เท่านั้นก็ผละหายไป ผมได้สติคิดว่า เราจะมายืนงงอยู่เช่นนี้ทำไม ไหนๆมันก็เสียเงินไปหมดแล้ว เราจะคิดอย่างไรมันก็ไม่ได้คืน เป็นความผิดของเราไม่ต้องไปโทษใคร เราโตแล้ว ไม่มีความคิดเองเชื่อคนง่าย และโลภมาก กลับไปบ้านและคิดแก้ไขใหม่ดีกว่า อยู่นี่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร หักใจแล้วผมก็เที่ยวมองหาเพื่อน เพื่อจะชวนให้กลับด้วยกัน แต่พยายามมองหาแล้วหาอีกก็ไม่พบหน้า ตกลงผมก็กลับคนเดียว คิดมาตลอดทางว่าการพนันขันต่อนี่เข็ดชั่วชีวิต มันมีผีการพนันแน่ เพราะครั้งที่หนึ่งก็เล่นได้ ครั้งที่สองก็ได้ ต่อมาครั้งที่สามนี้ ตั้งใจจะเอารวยกัน ที่สุดก็ผิดหวัง เย็นนั้นกลับมาถึงบ้าน ใจมันเต้นตึกตัก ข้าวปลากินไม่ลง นึกว่าอ้ายที่เขาว่ามีทุกข์มันเป็นอย่างนี้เอง คิดแล้วคิดอีกว่าจะหาเงินไปชดใช้เขาได้อย่างไร ใจมันสั่นมือสั่น เขียนหนังสือไม่เป็นตัว เพราะหัวสมองมันตื้อหมด มีแต่ความตื่นเต้นไม่อยากนึกถึง เมื่อมีผู้รู้ว่าเงินขาดบัญชี เราจะปิดได้สักกี่วัน ไม่ช้าเขาก็รู้ มันไม่ใช่เงินเล็กน้อย ที่สุดก็ถูกข้อหาว่ายักยอกเงินทุจริต ผมไม่อยากได้ยินเลย มันกลัว เหมือนกลัวนรก มันทรมานจิตใจผมเหลือเกิน ชีวิตไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน ความรู้สึกอย่างนี้เอง ที่เป็นทางให้คนฆ่าตัวตาย เพราะหมดปัญญาหาทางออก หรือไม่ก็เอาเงินจำนวนมากที่รับผิดชอบทั้งหมด หนีไปตายดาบหน้า ซึ่งเคยมีคนปฏิบัติมาแล้ว ที่สุดก็เป็นคนทำลายชื่อเสียงวงตระกูล ถูกตราหน้าว่าเป็นคนยักยอกฉ้อโกง เป็นคนอกตัญญู คิดแล้วผมกลัวจนตัวสั่น ผมจะไม่ทำอย่างนั้นเป็นอันขาด ผมพยายามระงับจิตใจให้ปกติ ไม่ยอมคิดชั่วต่อไปอีก แต่มันก็ได้เพียงสั้นๆ แล้วมันก็กลับไปคิดอีกเพราะหมดหนทาง กลางคืนผมก็นอนไม่ค่อยหลับ ใจมันเป็นทุกข์ พอหลับตายังไม่หลับสนิท รู้ตัวว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ฝันเห็นหมาดำตั้ง 3 ถึง 4 ตัว มันวิ่งมาเห่าแล้วกระโจนเข้าใส่ ผมกลัวจนสุดขีด ร้องลั่นออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว แม่ตกใจต้องเข้ามาเขย่าตัว จึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา แต่ผมก็เหนื่อยหอบจนพูดอะไรไม่ถูก แม่มีความตกใจมาก เพราะผมพูดจาไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเหมือนคนบ้า กลัวหมามันจะรุมกัดท่าเดียว คืนนั้น แม่ได้ไปตามหมอซึ่งอยู่ใกล้บ้านมาตรวจ จำได้ว่าหมอได้ฉีดยาให้1 เข็ม แล้วให้ยาไว้กิน แล้วก็เขียนใบสั่งแพทย์ให้หยุดงาน7 วัน แม่ผมเป็นห่วงผมมาก คอยเฝ้าถามอาการไข้ เมื่อผมรู้สึกตัวคิดแล้วก็เสียใจจนน้ำตาไหล ยามสนุกสนานก็เห็นหน้าเพื่อน เมื่อยามทุกข์ยากก็เห็นหน้าแม่ ผมนอนซึมน้ำตาไหลคิดถึงตัวเอง แม่มานั่งข้างๆ เช็ดน้ำตาให้แล้วถามว่า มีเรื่องอะไรหรือลูก เป็นอะไรไป ผมตอบแต่เพียงว่า ผมไม่ได้เป็นอะไรมากมายหรอก นอกจากฝันร้าย ผมกำลังจะหายดีแล้ว เพื่อให้แม่สบายใจ ความจริง ผมหมดความสุข คิดว่าอยากจะกินยานอนหลับให้มันหลับไปเลย แต่สงสารแม่ คงจะเปล่าเปลี่ยวที่ลูกจากไป นึกแล้วผมก็สะอื้นออกมา จนน้ำตาเปียกหมอน แม่ไม่เห็นแม่ไม่รู้ เพราะแม่กลับไปนอนแล้ว ผมจะไม่ยอมให้แม่รู้เป็นอันขาดว่า ผมได้เอาเงินไปเสียการพนัน ถ้าแม่รู้คงจะเสียใจมาก คิดมานะแก้ปัญหาของตัวเอง กู้ชื่อเสียงกลับคืนมาในทางดี นึกถึงจะขอพึ่งเพื่อนคนโน้นเพื่อนคนนี้ มันก็ตันหมดมืดแปดด้าน มองไม่เห็นทางสำเร็จ ไม่มีเพื่อนคนไหน เขาจะช่วยเรื่องเงินทอง เมื่อรู้ว่าเสียการพนัน ผมไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรดี คิดไม่ตก จึงรีบเข้าห้องพระ ซึ่งมีอัฐิของคุณพ่ออยู่ด้วย กราบลงระลึกถึงพระแล้ว ระลึกถึงคุณพ่อ รับสารภาพว่าได้ผิดไปแล้ว ต่อไปจะไม่ประพฤติเช่นนี้อีก ขอวิญญาณคุณพ่อช่วยลูกสักครั้งหนึ่ง เพราะไม่เห็นใครเป็นที่พึ่งแล้ว เมื่อผมเข้านอนในคืนนั้น ก็นึกถึงคุณพ่อด้วยความหวังอันเลื่อนลอย ไม่มีอะไรแน่ใจได้ แล้วผมก็หลับเพราะความอ่อนเพลีย หรือเพราะยาของหมอที่จัดไว้ให้ ทันใดนั้น ผมก็ฝันเห็นเจ้าสุนัขชนิดเดิม ที่ผมแสนจะกลัว มันกระโจนเข้ามารุมกัดจะฉีกเนื้อผม และผมก็ไม่สามารถจะหนีมันไปได้ เพราะมันล้อมหน้าล้อมหลังไว้ แต่ละตัวมันดุยิ่งกว่าเสือ คราวนี้ผมร้องแต่เสียงอยู่ในลำคอ ร้องไม่ออก พอมันจะกระโจนเข้ามาก็มีเสียงตวาดขึ้น เจ้าพวกหมาวิ่งหนีไปหมด ผมเห็นชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามา ชี้หน้าผม ด่าว่าอย่างเสียหาย ผมหันไปดูหน้าให้เต็มตาก็เห็นชัด ไม่ใช่คนอื่น คุณพ่อของผมเอง ท่านชี้หน้าด่าว่า ไอ้ลูกระยำ ทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง และอะไรต่ออะไรอีกมากมาย ผมรู้ตัวว่าผิด ก้มลงหมอบกราบท่านอยู่แทบเท้า นิ่งให้ท่านดุด่าพักหนึ่ง แล้วผมจึงบอกว่า คุณพ่อช่วยผมด้วย ผมหมดปัญญาหาเงินมาใช้หนี้เขาแล้ว เสียงคุณพ่ออ่อนลงพูดว่า นี่จงจำไว้ เป็นบทเรียนราคาแพงมาก พ่อช่วยเองได้เพียงครั้งเดียว จะไม่มีครั้งหลังอีก จงจำไว้ ผมรีบรับคำว่า ครับ ผมจะจำไว้ และผมจะไม่ประพฤติตัวเช่นนี้อีก แต่ในใจคิดว่า คุณพ่อจะช่วยเราอย่างไรนะ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงคุณพ่อพูดอย่างอ่อนหวาน เหมือนครั้งท่านมีชีวิตอยู่ว่า ลูกเอ๋ย พ่อรู้ว่าเจ้าได้เห็นผิดเป็นชอบ ไปชั่วระยะหนึ่ง แต่มันก็สามารถจะทำลายอนาคตของเจ้า ให้พินาศย่อยยับลงได้นะ เจ้าจงจำเอาไว้ เพราะเจ้าคบเพื่อนที่เป็นนักการพนัน จิตใจเจ้าไม่เข้มแข็งพอ ก็ติดนิสัยของเพื่อน เพราะความใกล้ชิด ผมบอกว่า ครับ ผมจะจำไว้จนวันตาย ผมเข็ดแล้ว คุณพ่อกรุณาช่วยผมด้วยเถิดครับ ผมได้ใบตรวจแพทย์ลาได้เพียง7 วันเท่านั้น ต้องรีบนำเงินไปไว้อย่างเดิม เสียงคุณพ่อถอนหายใจ แล้วพูดว่า เอา พ่อต้องช่วยเจ้า เพราะต้องกู้ชื่อเสียงวงตระกูล ที่ไม่เคยมีเสียชื่อมาก่อนเลย นับตั้งแต่ปู่ของลูกเป็นต้นมา จงฟังพ่อให้ดีนะ เจ้าจงรีบไปหาอาของเจ้าโดยเร็ว เมื่อบอกเล่าเรื่องนี้ให้อาของเจ้ารู้แล้ว เจ้าจะได้รับความช่วยเหลือ รีบไปเถิดลูก จะได้กลับมาทัน แล้วผมก็ตกใจตื่น จิตใจของผมค่อยปกติขึ้นมาก เหมือนได้กินยาทิพย์ เมื่อนึกถึงคุณอา ซึ่งผมลืมนึกแต่เดิม เพราะคุณอาของผมใจดี รักพี่น้อง รักหลาน อาการป่วยก็หายไป รุ่งเช้าผมบอกกับแม่ว่า ผมหายดีแล้ว ผมจะไปเยี่ยมคุณอาทางภาคเหนือ พักให้สบายใจสัก2 วัน แล้ววันนั้นผมก็รีบขึ้นรถไฟไปหาคุณอาทันที ผมยังจำได้ว่า เมื่อผมเข้าไปในบ้านคุณอาในเย็นวันนั้น คุณอาพูดอย่างยิ้มยิ้มว่า เดือดร้อนแล้วมาหาอาละสิ อาเตรียมไว้ให้แล้ว แกจะได้กลับรถด่วนขาล่องคืนนี้ทัน ผมตกตะลึง เพราะผมไม่ทันออกปาก อาก็รู้เสียแล้ว ผมถามด้วยความแปลกใจว่า คุณอาจัดไว้ผมเท่าใด แกตอบผมยิ้มยิ้มว่า600 บาทถ้วนๆ คิดง่ายดี ผมงงหมด ทำไมมันแปลกอะไรอย่างนี้ ที่ผมพูดอย่างนี้ น้อยคนนักจะเชื่อว่าเป็นความจริง แต่ผมก็ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ เพราะเหตุการณ์ฟังแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าคนไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ เขาก็คงคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เมื่อคุณอาพูดเช่นนั้นผมงง แล้วก็ถามว่า คุณอารู้ได้อย่างไร ว่าผมจะขึ้นมายืมเงิน คุณอาหัวเราะแล้วบอกว่า คุณพี่มีความสัตย์มีศีลธรรม บอกสิ่งใดแล้วก็เป็นความจริง ไม่หลอกลวงมารยา ฉะนั้นเมื่อคืนนี้พ่อของเธอมาเข้าฝัน บอกอาให้ช่วยเจ้าเรื่องนี้ จึงเชื่อได้ อาจึงได้เตรียมไว้เพื่อไม่ให้เสียเวลา คุณอาผมพูดแล้วหัวเราะ วันนั้นผมได้กินข้าวกับคุณอาผู้หญิงและผู้ชาย พร้อมทั้งลูก ซึ่งเป็นน้องของผมด้วยจิตใจสบาย หลังจากนั้นผมก็รีบขึ้นรถไฟ ล่องลงกรุงเทพ ความจริงเงิน600 บาท สมัยนี้ไม่มีความหมายอะไร แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับสมัยเมื่อข้าวสารที่หนึ่ง ประมาณราคากระสอบละ6 บาทแล้ว เงิน600 บาท ก็เท่ากับข้าวสาร100 กระสอบ มันเปรียบกันไม่ได้เลย ข้าวที่สองราคากระสอบละ5 บาทกว่า แล้วจะรู้สึกว่า ค่าของมันห่างไกลกันเพียงใด เมื่อผมได้นำเงินไปคืนไว้เรียบร้อย โดยไม่มีใครรู้ ในวันนั้นจิตใจของผมก็เข้าสู่ปกติ เหมือนตื่นขึ้นจากฝันร้าย ผมต้องหวิดจะเสียอนาคตและชื่อเสียง เสียผู้เสียคน ผมเข็ดผมกลัวจนตาย ผมไม่ยอมทำผิด ไม่ยอมหลงไหลในความชั่วในชาตินี้ต่อไป ต่อมาผมโชคดีได้เงินโบนัสก้อนหนึ่ง จึงมีใช้หนี้คุณอาจนหมด และมีความสบายใจ เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาผมเดือดร้อน เหมือนใจของผมตกอยู่ในนรก ย้อนกลับไปนึกถึงแล้วยังเสียวไม่รู้จักลืม เมื่อพวกเราได้ฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น บางคนก็ขอตั้งชื่อว่า นรกในใจ เมื่อเพื่อนคนที่สามเล่าเรื่องที่พวกเราให้ชื่อว่า นรกในใจให้พวกเราฟังแล้ว ก็ยังมีเพื่อนนั่งกอดอกฟังอย่างเพลิดเพลินข้างหลังในรถอีกคนหนึ่ง เมื่อทุกคนได้เล่าเรื่องให้ฟังหมด นอกจากข้าพเจ้าเป็นคนขับรถแล้ว ต่างก็เพ่งมายังเพื่อนคนนี้ ขอให้เล่าเหตุการณ์ในชีวิตที่ตื่นเต้น โดยเป็นผู้เล่าต่อจากคนที่สาม เพื่อนได้ฟังคำขอร้องก็ตกใจ ร้องปฏิเสธเสียงหลงว่า ไม่มีเรื่องอะไรเป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้น สนุกสนานพอที่จะนำมาเล่าให้เพื่อนฟัง ฉะนั้นจึงขอตัวเป็นผู้ฟัง เพราะไม่สันทัดเล่า แม้พวกเพื่อนขยันขยอเพียงไร ก็ไม่สามารถจะให้เพื่อนผู้นั้นเล่าเรื่องนี้ได้ ข้าพเจ้าเห็นใจเพื่อนว่า คล้ายจะบีบบังคับให้เป็ดตัวผู้ออกไข่ หรือให้ขันเหมือนไก่นั้น คงจะไม่มีหวัง จึงบอกกับเพื่อนๆว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องที่ตรงกันข้ามกับนรกในใจ หากได้พิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้ว ก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ ที่ได้เกิดขึ้นจากปากคำของหญิงชราผู้หนึ่ง มีผู้รู้เห็นอยู่ในนั้นจำนวนมาก ได้ยินได้ฟังด้วยกันทุกคน หากจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านฟัง ก็คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย และคิดว่าเป็นเรื่องน่ารู้และแปลกประหลาดมหัศจรรย์เรื่องหนึ่ง คือไม่ต้องการสวรรค์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์ท.เลียงพิบูลย์ ได้เขียนไว้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ได้อ่านได้รับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติให้สร้างแต่กรรมดี ไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ บาปกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริง กฎแห่งกรรมก็มีจริง บุคคลทำกรรมเช่นไร ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น ถ้าหากคนเราเกรงกลัวและละอายต่อบาปแล้ว ก็จะไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ก่อนจากกันวันนี้ เฮียแฮกขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ เรื่องเล่านิทานธรรมกรรมลิขิต โดยเฮียแฮกนิทานธรรมกรรมลิขิต กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ